สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสำหรับเนื้อนี้ที่ผมจะนำมาให้ชมนะครับ ก็เป็นเนื้อผงนะครับผม ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นมีแล้วไม่จนนั่นเองนะครับ ก็เป็นเหรียญปฐมพรหมจตุมหาราชิการุ่นหนึ่งนะครับผมของวัดจุฬามณีสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าเนื้อผงนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมมีความสวยงามอย่างไรนะครับ แล้วก็ความหมายนะครับ ผมของผงเนื้อนี้นะครับ ที่ผมจะนำมาให้ชมนะครับ ก็เป็นเนื้อผงนะครับ ไผ่สีสุกนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็กล่องนะครับ เดิมจากวัดนะครับ ไม่มีซีลด้านนอกนะครับ ผมเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่มีนะครับหมายเลขนะครับ ผมนะครับ ก็ สำหรับเนื้อผงไผ่นะครับ ผมจะสร้าง สองหมื่น เหรียญนะครับ ผม นี่นะครับ ก็เป็นกล่องสีครีมนะครับ ผ้ากำมะหยี่ด้านในจะเป็นสี ออกสีฟ้าๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ ผมจะแกะออกมาแบบนี้นะครับ เพราะว่า เนื้อผงจะแกะยากนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะมาชมกัน อ่า นี่นะครับ นี่เลย ผงไผ่นะครับ จะ สวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผม นี่นะครับ มีแค่ สองหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับ ผม เนื้อผงนะครับ ไผ่สีสุกนะครับ ก็ถือว่าได้ว่าเป็น ไม้มงคลนะครับ ผม เพราะคำว่าสีสุกนะครับ ไปพ้องกับเสียงของคำว่าสีนะครับ สีก็คือสอสลารอเรือสระอีก็เป็นสีนะครับ ผม สุขก็คือความสุขนะครับ มั่งมีสีสุขนั่นเองนะครับ ผม ก็ถือได้ว่าเป็นไม้มงคลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่า ความสวยงามนะครับ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ หูเหรียญนะครับ ผมก็เป็นหูตันนะครับ ผมหูตันนะครับ แล้วก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผม แล้วก็องค์หน้าเทพองค์หน้ายักษ์นะครับ ผมนี่นะครับ ก็เป็นการปั๊มเหรียญนะครับ บล็อกคล้ายๆกับรุ่นที่เป็น เนื้อโลหะนะครับ ผมมีความคล้ายๆกันนะครับ ผมแต่ความละเอียดนะครับ ความละเอียดก็จะแตกต่างนะครับ เนื่องจากเนื้อผงนะครับ เป็นผงที่ อ่อนนะครับ ผม ดังนั้นรายละเอียดนะครับ ก็จะสู้กับเหรียญของที่เป็นเนื้อโลหะไม่ค่อยได้นะครับ ผมความละเอียดก็จะยังน้อยกว่านะครับ ผมแต่ว่า มีการ เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ที่แลดูเป็นองค์ที่สมบูรณ์นะครับ ผมก็ อันนี้ก็จะเป็น ความละเอียดนะครับผมที่เนื้อผงจะทำได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ก็ดูแล้วมีความสวยงามนะครับ มีความลงตัวนะครับทางด้านของขอบเหรียญกรอบเหรียญต่างๆนะครับ ก็จะยังดูมีความชัดเจนนะครับผมก็สวยงามนะครับผม นี่นะครับ จุดที่แตกต่างนะครับสำหรับเนื้อผงกับเนื้ออ่าเป็นโลหะนะครับผมเนื้อผงจะมีความหนามากกว่านะครับผม ความหนาของเนื้อผงก็จะน่าประมาณสักหกมิลห้ามิลหกมิลประมาณนี้ได้นะครับผมเพราะว่า ความหนาขนาดนี้นะครับ ก็จะทำให้เหรียญมีความแข็งแรงนะครับผม ลดโอกาสในการแตกหักหรือว่าแตกบิ่นนั่นเองนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเหมือนกับรุ่นโลหะเลยนะครับผมชื่อรุ่นก็อยู่ทางด้านบนนะครับผม ลาภผลพูนทวีนะครับผมปลดหนี้มีอยู่แล้วไม่จนนั่นเองนะครับ นี่นะครับแล้วก็ เทพศาสตราวุธทั้งห้านะครับผมมีกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับวชิราวุธของพระอินทร์นะครับผมมี ผ้าโพกของอารวกยักษ์นะครับแล้วก็ มีดวงตาพญายมราชนะครับผมแล้วก็จะมี จักรนารายณ์ของพระนารายณ์นั่นเองนะครับผมนี่นะครับ รายละเอียดนะครับก็มีความคมชัดนะครับคมชัดพอประมาณนั่นเองนะครับผมสำหรับเนื้อผงนะครับผมนี่นะครับก็เป็นความสวยงามนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ผิวของเนื้อผงนั้นก็จะมีสีขาวกับ สีที่เป็นจุดๆนะครับเม็ดจุดๆหลายๆสีนะครับสีดำสีน้ำตาลต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นมวลสารต่างๆที่ผสมนะครับผสมลงไปนะครับในการปั๊มเหรียญขึ้นมานะครับผม ว่ากันด้วยเรื่องความเป็นมงคลนะครับของ เนื้อไผ่สีสุกนะครับผมก็ สีกับสุกนะครับก็ไป เป็นคำพ้องเสียงคล้ายๆกับมั่งมีสีสุกนั่นเองนะครับผมก็ตามความเชื่อนะครับต้นไผ่นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกอนะครับผมก็เปรียบเสมือนนะครับความสามัคคีกลมเกลียวกันนะครับผมสำหรับคนเรานั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สามารถอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นกอได้นะครับก็จะมีความรุ่งเรืองแล้วก็เจริญเติบโตนั่นเองนะครับผม ซึ่งต้นไผ่สีสุกนะครับก็เป็นไม้มงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะครับหรือว่าคนจีนนะครับผมก็จะเป็นก็จะมีความเชื่อกันนะครับว่า ไม้ไผ่สีสุกนี้เป็นไม้มงคลนะครับทั้งสองประเทศเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็น ความเป็นมงคลนะครับสำหรับเหรียญ เนื้อไม้ไผ่สีสุกนะครับผมก็ท่านใดนะครับผมที่อยากจะบูชานะครับก็ที่วัดนะครับยังมีให้บูชากันอยู่นะครับสร้าง สองหมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับเนื้อไม้ไผ่สีสุกนะครับก็มีความสวยงามนะครับผม สีขาวนะครับสวยงามนะครับ เราสามารถไปเลี่ยมกรอบนะครับห้อยก็อย่า ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าด้วยเนื้อผงนะครับ มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับผม ก็สามารถห้อยได้ง่ายนะครับผม แล้วก็เลี่ยมกรอบทองคำก็น่าจะสวยมากๆ เพราะว่า เนื้อนะครับ ไผ่ก็จะเป็นสีขาวๆนะครับผม สีทองก็จะ มีความ ตัดกันนะครับผม ตัดกันกับ กับสีของเหรียญนั่นเองนะครับ ก็จะดูแล้วมีความสวยงามมากๆนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ สีขาวใสๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมีผง ต่างๆนะครับ ที่เป็นผงชนวนมวลสารต่างๆ ที่มีความเป็นมงคลนะครับ ก็จะรวมกันอยู่ในเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นมีแล้วไม่จนนะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างค่อนข้างดีมากๆนะครับ ก็เป็นเหรียญที่วัดจุฬามณีนะครับ สร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับ ไปสร้างสถานที่จอดรถนะครับผม ซื้อที่ดินเพื่อสร้างสถานที่จอดรถ สำหรับ ผู้ที่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันนะครับ สถานที่นะครับก็ไม่เพียงพอนะครับผม เพราะว่าคนที่มาสักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจำนวนมากนะครับ เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผม ก็อาจจะทำให้การจราจรติดขัดนะครับ นี่ก็เป็นอีก นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เราสามารถนะครับจะทำบุญนะครับ ร่วมกับทางวัดได้นะครับ เพื่อที่จะ สร้างนะครับ สถานที่จอดรถเพื่อให้ทุกคนได้รับความสะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการนะครับ เซฟนะครับ คนนะครับต่างๆที่ ต้องจอดรถนะครับ บริเวณถนนใหญ่นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้มีความเสี่ยงนะครับ ต่ออุบัติเหตุนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นการทำบุญครั้งสำคัญนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ ผมก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็นำไม้มงคลนะครับ ผม ไม้ไผ่สีสุกนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เพื่อดูความงามนะครับผม หากท่านใดนะครับ ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถบูชาได้ที่เพจของวัด วัตถุมงคลวัดจุฬามณีได้เลยนะครับ ก็ทางวัดยังมีเนื้อผงนะครับ นี่มีเนื้อผงไม้ไผ่สีสุกนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อผงไม้ขนุนแดงนะครับ ผม แล้วก็จะมี เนื้อผงไม้ราชพฤกษ์หรือว่าไม้คูนั่นเองนะครับ ผม ให้ทุกท่านได้บูชากันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ วันนี้ก็เอาความรู้นะครับ มาแบ่งกัน มาแบ่งปันกับทุกๆท่านนะครับ ผม เพื่อเป็นความรู้ในอนาคตต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้ มารับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมจะนำเหรียญอะไรมาให้ทุกท่านได้ชมกันก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ